ปิดท้ายพาเหรดบันเทิงในวันนี้กับช่วงเวลาของการแชะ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 ของเราในวันนี้ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าไม่มีใครกล้าปฏิเสธความหล่อของหนุ่มเจมมาจริงๆนะคะและบอกเลยว่าหลังๆมาเนี้ยหนุ่มเจมมามักจะมากับไม้เด็ดที่ทำเอาสาวๆเคลิบเคลิ้มไม้เด็ดจะเป็นอะไรเดี๋ยวต้องรอดูกันนะคะ
แชะแชะแชะ คุณหมอ วันนี้พาเหรดบันเทิงขอทิ้งท้ายไปด้วยหน้าหล่อๆของหนุ่มเจมมานะคะสำหรับเราสองคนต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หล่อแรงไหลรัวๆให้กับหนุ่มตีดีกรีพระเอกสุดฮอตอย่างเจมส์มาหรือคุณหมอสัตวรรษจากเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษที่ในวันนี้สลัดเสื้อกาวมาเก๊กหน้าหล่อๆเรียกเสียงกรี๊ดคอแทบแตกพร้อมคว้าไมค์ร้องเพลงโชว์พลังเสียงและสายตาสุดฟินที่เล่นเอาสาวๆเคลิ้มกันทั้งงาน โอ้ยถ้าจะ perfect ครบเครื่องขนาดนี้ขอถามสักทีอยากสมัครเป็น Your Honey เริ่มต้นจากตรงไหนดีคะเจมส์มา